โอ้ยไม่ได้พี่
น้ำนี่น้ำ ดูต้นไม้
โอ้ยแล้วยังไง
นี่เรือ อย่าทับที่ดินว่ามันอ้อได้อย่างไรเอกสารในนายทุน
แต่ตัวไหนไล่ บ้านไม่เดือดร้อน
โครงการพระราชดำริ ของในหลวง มันอ้อได้อย่างไรกับผู้มีอิทธิพล
โอ้ยพวกกักเราแบบนี้
ครับ ในการดำเนินการ รวมระยะเวลา 8 เดือนนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมาย
ที่ของพ่อนะครับ ได้กลับมาคืนประสบความสำเร็จ
โอ้ยไม่ได้พี่
ที่จะโฉนดกับ เป็นโครงการพระราชดำริน้องเย้ยแกมลิกครับ ปีนะครั้งไหนเนี่ย ครั้งไหนครับ
ใจพอดี ลองมา ยิงตัวนี้ยิงย่อยกันทุกวันแล้ว
ต้นไม้นี่เป็นไม้น้ำนะครับเป็นไม้น้ำที่ ธรรมชาตินะครับเป็นต้น อะไรต่างๆนะครับ
น้ำนี่น้ำ ดูต้นไม้
โอ้ยแล้วยังไง
นี่เรือ อย่าทับที่ดินว่ามันอ้อได้อย่างไรเอกสารในนายทุน
แต่ตัวไหนไล่ บ้านไม่เดือดร้อน
โครงการพระราชดำริ ของในหลวง มันอ้อได้อย่างไรกับผู้มีอิทธิพล
โอ้ยพวกกักเราแบบนี้ งานนี้ดังแน่
ว่าตัก
ไปได้เลยว่ามึง วันนี้แต่ว่าเอามันไปรอดหวานรัง
ไปน้ำ มาโอ้วาย
เป็นแปลงกัน 27
นายกกำนันมาเลย
อะไรนะไม่ได้มาหลายวันแล้วเหรออ๋อเนี่ยเหรอ
ทะเลน้อยอ่ะทะเลสาบสงขลาข้างบนเนี่ยเป็นแบบนี้ นกน้ำ
เนี่ยปลูกบ้านแล้วก็ทำนาข้าวครับ นานและหงายหลังเลย
ประมาณนี้ ดูในแผนที่เมื่อกี้นะที่ว่าอันนี้ก็ทั้งแปลงแล้วก็ได้ สามารถว่ามีแปลง
คือเราอ้อมเขตไว้อะแต่ว่าไม่ได้ไล่เขาออก
อ้อมเขตไว้
ไม่เป็นไร
นะ นี่เป็นป่าที่ว่า
ไม่ได้หรอก
แนวเดิมแนวเดิมที่ หม่อมเขาขุดไว้เนี่ย
เนี่ยครับขวาง
ชาวบ้านเนี่ย
เนี่ยทั้งหมดนี่แหละครับ
ชาวบ้านที่เขามาทำหากินเนี่ยต้องเข้าใจว่าวิธีหนึ่งก็ให้ทาง ถิ่นเนี่ยนะ
ผมหมายไปวิ่งฝั่งนู้น เนี่ยครับท่านหลักที่ปักไว้ครับโน่นโน่นโน่น
ที่มีเรือเร็วเอาไป
เอาไว้เป็นตายครับ ได้
เป็นไปไม่ได้ครับ
มันจะห่าง ปักที่เกิด
เราไม่ได้หวังว่าตรงนี้นะเราไม่ได้หวังที่จะเอาตรงนี้คืนนะ